ออกห้าง เก้าแสนห้าหมื่น มือ สอง เหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน ส่วนต่างคันนี้ไปซื้อ Honda Civic เอฟ ซี ได้อีกหนึ่งคัน กับคันนี้เลย revo สองจุดแปด G ปี สองพันสิบหก เป็นรถกระบะที่ได้ออปชั่นพอๆกับ Fortuner เลย ไฟหน้าหล่อๆ แบบนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์มาเลยนะครับ รุ่นนี้จะมีเครื่อง สองพันสี่ แล้วก็เครื่อง สองพันแปด คันนี้ได้ สองจุดแปด ตัว G ท็อปสุดเลย ออปชั่นที่เขาได้เทียบเคียงกับ Fortuner เลยนะครับ ก็คือระบบ Smart Entry เราสามารถที่จะเปิดรถแค่เอามือสอดเข้าไปรถก็เปิดได้แล้ว คันนี้ได้Carryboy ไปด้วยนะครับ มูลค่าหมื่นกว่าบาท ด้านท้ายนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง สี่ จุด เพิ่มความปลอดภัยให้เวลาที่เราถอย และยังไม่พอนะครับ คันนี้มีออปชันที่รถกระบะทั่วไป ไม่มีอีกหนึ่งออปชันก็คือกล้องถอยหลัง เพิ่มความปลอดภัยเวลาที่เราถอยหลังมากขึ้น ต้องบอกว่าข้างในสิ่งที่เด่นสุดคือออปชันนะครับ แทบจะไม่ต่างกับ Toyota Fortuner เลยพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นแบบ Multi Function มี Cruise Control ให้ด้วย พร้อมหน้าจอ Infotainment และเวลาที่เราถอยหลังก็จะแสดงภาพที่หน้าจอนี้เลย และคันนี้เป็นรถกระบะที่ได้ออปชันเบาะปรับไฟฟ้าด้วยที่คนขับรวมถึงมีออปชัน Shiftronic ที่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนเกียร์ออโต้ให้เป็นเกียร์ธรรมดา เพื่อเพิ่มความสนุกในเวลาขับขี่ และยังมี Econ Mode ที่ช่วยประหยัดน้ำมัน รวมถึง Power Mode เวลาที่เราอยากขับขี่แบบสนุกสนุก อ๊อกเล็ตธ์ออโต้เปิดมาแล้วกว่า สิบ ปี การันตีด้วยยอดขายกว่า หมื่น คัน มั่นใจได้แน่นอน และใครชอบคันนี้ต้องไม่พลาดนะครับ ขายถูกที่สุดในตลาดแล้ว ค่าตัวแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปถึง ห้าแสน บาท ผ่อน แปดพัน กว่าบาท โปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อได้ที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้